สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thananya Longpprik รหัสนักศึกษา 6203448 Sec 12 รายวิชา PHA 332 วางแผนทำการวิเคราะห์ Maalox โดยการวิเคราะห์หาแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์และอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ต่อเนื่องกันเลยจะทำได้ไหมและจะวางแผนอย่างไร ตอบนะคะก็คือสามารถทำได้เลยค่ะ โดยจะทำ assay ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ก่อน ซึ่งจะใช้ EDTA เป็น titrant ค่ะ ซึ่ง EDTA นั้นมันจะเกิด complex กับแคตไอออนได้หลายชนิดค่ะ รวมทั้งอลูมิเนียมด้วย โดยการเติม marking agent ลงไปเพื่อไปจับแคตไอออนที่ไม่ต้องการวิเคราะห์ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนการวิเคราะห์ โดยจะเติมไตรเอทานอลาไมน์หรือ TEA นะคะ เป็น marking agent ลงไป โดยจะทำที่อุณหภูมิ 3-4 องศาเซลเซียสค่ะ เพื่อที่จะได้เกิด complex ได้ดี เมื่อทำการวิเคราะห์แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่ใช้ต่อเนื่องได้เลยก็คือ assay preparation ที่อยู่ใน volumetric flask โดยไม่ต้องเตรียมใหม่สามารถใช้ต่อได้เลย ส่วน EDTA ที่เหลือใน titrant นะคะ ก็สามารถใช้วิเคราะห์หาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ